สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง โอปอ Channel กันอีกแล้วนะครับทุกคนในคลิปนี้เนี่ยไม่เอามาพูดถึงเนี่ยคงจะไม่ได้กันแล้วทีเดียวนะจ๊ะเพราะว่าเกิดเหตุการณ์สำคัญถึงสองอย่างเหตุการณ์ใหญ่ๆสามเหตุการณ์ใหญ่ๆเลยก็ว่าได้แล้วกันนะทุกคนนะเพราะว่าตอนนี้นอริซ่าของเราไปสร้างเรื่องที่อเมริกากันแล้ว ว่าแต่นอริซ่าจะได้รางวัลอะไร แล้วก็ไปทำให้นิตยสารข่าวตอนเช้าของอเมริกาเนี่ยพูดถึงยังไงกันบ้าง เดี๋ยวเรามาพูดกันในคลิปนี้นะจ๊ะแต่ก่อนจะไปพูดถึงตรงนั้น ขอมาพูดถึงงานวันเกิดของนอริซ่าที่ฝั่งครอบครัว The White Lotus นะจ๊ะเป็นคนจัดขึ้นนั่นเองจ้าดูเหมือนว่าเขาจะจัดแบบ belated นิดนึง เพราะว่าทุกคนน่าจะมีคิวว่างพอๆกันประมาณวันที่ ห้า ที่ผ่านมานี้แหละ ของเดือนเมษายนนี้ที่ผ่านมานะจ๊ะซึ่งก็ต้องบอกว่ามีบรรยากาศที่น่ารักหลาย ๆ เหตุการณ์เนี่ยปล่อยหลุดออกมา ซึ่งแอดก็มีวิดีโอจากการที่นอริซ่าของเรานั้นใส่ชุดสุดแซ่บตัวนี้นะจ๊ะสีแดงเดรสสั้นแบบนี้ Oh my gosh มีความโชว์หลังโชว์ไหล่เล็ก ๆ เบา ๆ นะจ๊ะแต่ว่าต้องบอกด้วยความที่หุ่นนอริซ่าเก้าต่อหนึ่งนะทุกคนใส่อะไรก็สวยจ้า แล้วก็วิดีโอเนี่ยคือเป่าคงเป่าเค้กกันแบบสนุกสนานและเพลิดเพลินมากๆ แต่ว่าคือคนเยอะจริง ๆ แน่นขนาดมากมาเพื่องานวันเกิดของนอริซ่าของเราแล้วที่น่าตกใจนิดๆก็คือคนจากซีซั่นสองในนั้นนะจ๊ะก็คือพี่ผู้จัดการคนนี้ผู้หญิงคนนี้เห็นไหมทุกคนไม่รู้ใครเนี่ยได้ดูซีซั่นสองหรือเปล่านะจ๊ะ โดยเขาก็มีชื่อจริงเลยนะว่า Sabrina Impacciatore อะไรสักอย่าง เออเนาะเขาเป็นคนอิตาลงอิตาลีนั่นแหละ เขาก็มาร่วมงานในรอบนี้ด้วยจ้า อยากมาแบบว่าเจอหน้าน้องลิซ่าหนึ่งกลุ่มใส่ชุดสีเขียวสวยๆมาเหมือนกัน แล้วก็ปรบมือแบบว่าอยู่ในบรรยากาศด้วยนั่นเองนะจ๊ะ รวมด้วยนักแสดงจากซีซั่นสามแล้วก็พี่ผู้กำกับคุณไมค์ไวท์ส่วนคนสนิทที่รู้สึกว่าจะเริ่มสนิทกับน้องลิซ่ามากขึ้นก็คือพี่ตัวร้ายของเราคนนี้นะจ๊ะ ก็เห็นว่ามีภาพปรากฏตัวแล้วก็ถ่ายรูปกับน้องลิซ่าเนี่ยในหลาย ๆ จังหวะกันเลยทีเดียว หรือไม่ก็จะเป็นคุณคริสเตียนก็ตาม หรือจะเป็นพี่อีกคนนึง อย่างพี่วอลตันกอเกนส์ด้วยนั่นเองจากคนนี้ก็โอ้โหตัวพงตัวพ่อหนึ่งแสดงหลายบทมากนะทุกคนนะ ก็มาร่วมถ่ายรูปกันบ่อย แล้วก็จังหวะที่อยู่ตรงชายหาดกับคุณไมค์ไว้อีกจังหวะที่แอดรู้สึกว่าเป็นภาพความประทับใจรวมของนักแสดงทุกทั้งชุดนี้ที่เป็นตัวหลักนะจ๊ะ ก็น่ารักน่าชังกันเลยทีเดียวนะทุกคนนะ เออ เห็นแล้วก็ดีใจกับน้องลิซ่าที่ได้ connection connect ใจแล้วก็ประสบการณ์ดีๆจากการถ่ายทำในครั้งนี้ แล้วก็ในอนาคตจะรับบทอะไรนั้น แอดก็ลุ้นให้น้องลิซ่าของเราได้รับบทแอคชั่นตามใจนึกตามใจอยากสักทีนั่นเองจ้า แล้วก็เอ็นดูพี่นาตาชารูธเวิลด์ของเราโพสต์อะไรเกี่ยวกับน้องลิซ่าของเราบ่อย หรือจะไปสัมภาษณ์ที่ไหนก็พูดถึงบ่อย ล่าสุดก็มีการลง ไอ จี ใน Reel ด้วยนะ เป็นในส่วนของจังหวะการเต้นเพลงสุดน่ารักร่วมกันจังหวะที่ไปถ่ายปก Hollywood Reporter นั่นแหละ ก็ขอโอกาสในการถ่ายภาพสนุกๆขำๆออกมาให้ได้ดูกันสักนิดนึงนะจ๊ะ รวมถึงมีวิดีโอตัวที่เพิ่มเติมขึ้นมาจากการที่น้องลิซ่าเนี่ย after party ครั้งแรกนู่นเลยปีที่แล้วนู่นทุกคนที่ได้เจอกันกับเหล่านักแสดงแล้วก็พี่อลิสของเราไม่คิดว่าจะมายืนร้องเชียร์น้องลิซ่าขนาดนี้นะจ๊ะ ตุ้ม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  How you like that แล้วน้องลิซ่าของเราก็เต้นเต็มที่มากทุกคน เออไปดูกันนิดนึงเนาะ อืมประมาณนี้แหละจ้ะลูกสาวเรานะจ๊ะเป็นคนกล้าแสดงออกน่ารักแล้วก็เป็นกันเองนะจ๊ะทุกคนนะอ่ะแล้วก็มาปิดท้ายด้วยสองเรื่องกันนิดนึงเพราะว่าเป็นสองเรื่องที่ต้องบอกว่าอลังการใหญ่โตเริ่มจากเรื่องนี้กันก่อนที่ทาง Good Morning America มีการขึ้นไฮไลท์นอริซ่าว่าให้เป็นหนึ่งในผู้แสดงสำหรับโคเชล่าที่น่าสนใจที่สุดในปีนี้นะจ๊ะร่วมทัพกับนักแสดงคนอื่นๆอีกมากมายด้วยอย่าง Charli เอ็กซ์ ซี เอ็กซ์ Tyla Benson Boone เอ่อเซตชาบูซี่แล้วก็เจสซี่เมิร์ฟอะไรก็ว่าไปจ้าอ่ะแล้วก็ส่วนอีกอันนึงก็ต้องบอกว่าขอแสดงความยินดีสุดซึ้งกับเตาลิสของเรานะจ๊ะที่พาเพลง New Woman จ้าไปคว้ารางวัล Best International ในงาน Hollywood Music Video Awards ปีนี้ทุกคน โอ้ในที่สุดเพลงที่คู่ควรก็ได้รางวัลที่คู่ใจนะจ๊ะปรบมือสิจ๊ะรออะไรทุกคนยินดีกับลูกสาวเราด้วยนะจ๊ะที่ทำแบบงานออกมาได้ดีแล้วก็ตั้งใจมาเสมอทุก เอ็ม วี แล้วเพลงนี้เนี่ยต้องบอกว่ามีหลายๆซีนที่สื่อสารถึงอะไรหลายๆอย่างที่น่าจะเป็นนัยสำคัญเนาะต่อโลกในปัจจุบันแล้วก็พลังของผู้หญิงนะทุกคนนะอ่ะก็ดีใจกับน้องลิซ่าจริงๆนะทุกคนเอ้ยนี่แหละจ้ารางวัลของคนตั้งใจของคนที่พยายามมาตลอดจ้า อ่ะก็สำหรับคลิปนี้นะจ๊ะก็มาฝากกันไว้หุ่มกรอบผมกริบกันประมาณนี้นะจ๊ะมีอะไรเพิ่มเติมจะมาฝากกันในคลิปหน้าแน่นอนสำหรับคลิปนี้ขอตัวเซบายไปก่อนนะสวัสดีจ้า